สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง My House คิว ดี วิริยาทาโร่ให้แม่หมอเน่เป็นผู้อ่านไพ่อ่านคำทำนาย บอกเล่าเรื่องราวพลังงานดีๆให้ทุกคนได้รับฟังรับชมกันนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่สามใบในหัวข้อพลังงานความรักกันนะคะ โดยสำหรับไพ่ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ ตัวนี้เลย The Romantic Angel นะคะ เป็นไพ่ Oracle นะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า ไพ่สามใบเนี่ย ที่ว่านี้ เราบรรดานางฟ้าทูตสวรรค์นั้นต้องการอยากจะบอกอะไรกับทุกคนให้ได้รับรู้รับชมและรับฟังกันบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ This could be the one นะคะ นี่อาจเป็นใครคนหนึ่งที่คุณกำลังมองหาหรือตามหาอยู่ นะคะ Keep an open mind นะคะ ให้ลองเรียนรู้ที่จะเปิดใจศึกษาพูดคุยหรือทำความรู้จักกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ Trust ความเชื่อมั่น ความเชื่อใจ ความศรัทธา นะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราบรรดานางฟ้าทูตสวรรค์ต่างๆนั้น ต้องการอยากจะพูดและสื่อสารอะไรกับพวกคุณพวกเราทุกๆคนที่ได้รับชมและรับฟังกันนะคะ จักรวาลและเหล่าบรรดานางฟ้านะคะกำลังต้องการอยากจะบอกกับคุณว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณอาจจะต้องลองมองหาใครสักคนหนึ่ง คนที่จะทำให้คุณมีความเชื่อมั่น เชื่อใจ และศรัทธากล้าที่จะยอมรับและเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะเรียนรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับความรัก เพื่อที่จะทำความรู้จักกับคนที่จะเข้ามานะคะ ช่วยในการส่งเสริมสนับสนุน ความรัก ความสุข ความสำเร็จเรื่องราวต่างๆให้กับคุณนะคะ ความยินดีที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนี้ ก็อาจมี ผลหรือมีความเป็นไปได้ว่า เขาคนนี้ที่กำลังจะเข้ามานั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเช่นเดียวกัน ที่จะนำพาความสุขและความโชคดีในเรื่องราวของความรักมาให้คุณได้เช่นเดียวกัน นะคะ ถ้าหากว่าคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์หรือ energy พลังงานความรู้สึกที่ไม่ค่อยมั่นอก ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยแน่ใจว่า ใครคนใดคนหนึ่งนั้นที่คุณกำลังเรียนรู้ศึกษาหรือลองพูดคุยเปิดใจมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย แต่ว่ามีความสับสน มีความลังเล ไม่มั่นใจว่าจะใช่เขาคนนั้นหรือเปล่า เหล่าบรรดานางฟ้า เหล่าบรรดาทูตสวรรค์นะคะ เขากำลังพยายามส่งสารสื่อสัญญาณ แล้วก็พยายามที่จะกระซิบบอกคุณว่า ขอให้คุณนั้นกล้ากล้าแล้วก็เชื่อมั่น เชื่อใจในสัญชาตญาณของตัวเองสักหน่อย มันไม่แปลกหรือมันไม่ผิดที่คุณอาจจะมีความกังวล มีความลังเลไปบ้าง เหมือนหน้าไพ่ตรงนี้นะคะ แต่พวกเขาก็พยายามกำลังพยายามส่งสารและสื่อสารส่งพลังงานพลังใจให้คุณ เหมือนพยายามเร่งเร้าและผลักดันตีคุณให้คุณนั้นกล้าเรียนรู้ที่จะเปิดคุย เปิดใจพูดคุย กันกับใครคนนั้นคนที่คุณกำลังคิดหรือเฝ้ามองมองหาดูอยู่ หรือกำลังพูดคุยกันอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะคะ พวกเขาอยากให้คุณเชื่อใจ เชื่อมั่นในความรู้สึกในสัญชาตญาณของตนเอง อย่าไปกลัว อย่าไปสับสน หรืออย่ากังวลมากจนเกินไป เพราะว่าพวกเขานั้นกำลังเฝ้าดูและเฝ้ามองคอยเป็นกำลังใจที่ดีให้คุณ ที่อยากจะให้คุณนั้นได้พบเจอกับความรักที่ดี ความรักที่จะทำให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจ เห็นไหมคะว่าพวกเขานั้นอยู่ล้อมรอบตัวคุณในทุกๆสถานการณ์เลย แล้วก็พยายามจะส่งแรงเชียร์แรงใจ นางฟ้าตัวน้อยๆที่กำลังบินอยู่ทั่วทุกหนแห่งในทุกช่วงเวลาทุกๆสถานการณ์นี้นะคะ ตอนนี้ <coughs> จึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆแล้ว สำคัญมากๆที่คุณนั้นจะต้องเปิดหัวใจของตัวเอง ให้ได้กล้ามากพอที่จะได้เรียนรู้ทำความรู้จัก เพื่อเป็นการพบเจอกับใครคนหนึ่ง ที่จะเข้ามาอยู่ข้างกายของคุณ เข้ามาอยู่ในความรู้สึกของคุณ ให้คุณรู้สึกมั่นอกมั่นใจและสบายใจ คุณไม่ได้เดินทางสู่เส้นทางความรักครั้งนี้เพียงลำพัง เหล่าบรรดานางฟ้าที่คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวพวกเขา ก็อยู่ข้างกายล้อมรอบเป็นกำลังใจให้คุณทุกสถานการณ์ และพยายามกระตือรือร้นผลักดันให้คุณนั้นเร่งรีบในการทำอย่างเป็นธรรมชาติให้ดีที่สุด วันนี้ขอบคุณ สวัสดี และขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขได้พบเจอกับความรักที่ดีนะคะ ไปแล้วสวัสดีทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ